โอ้ ได้ไหมมุกนี้ได้ไหม มันต้องมีมุกหน่อย ทางนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็หันมาติดฉาก ฉากกั้นกันฝนเข้าตรง ระเบียงระหว่างกับระเบียงบ้านนะฮะแล้วก็กันยุงได้ กันสุนัขหมาแมวได้นะครับนะกันได้กันได้ก็คือเขาอาจจะไม่เข้ามารบกวน นะครับผมแล้วก็เป็นฉากที่ใส ใสด้วยนะครับตอนนี้กำลัง ขั้นตอนการติดตั้งนะครับก็จะรีวิวตอนนี้เราอยู่ที่กลางเมืองเลยนะครับสีลม ดู ใครคุ้นๆตึกนี้ ตึกนี้ออกทีวีอยู่บ่อยบ่อยครั้งนะครับเป็นตึกที่ เขาเรียกว่าสูงและสวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับลูกค้าเขาอยากได้แบบ เนี่ยตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นพื้นที่แบบกลางคืนเนี่ยอยากนั่งได้ไหม อยากนั่งแบบไม่มียุงได้ไหมอยากนั่งแบบไม่มี อ่าพวก สุนัขหมาแมวมารบกวนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับเนี่ยมันลอกสติ๊กเกอร์ออกได้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ลอกออกเพราะว่า เดี๋ยวเสร็จจริงจังก่อนนะครับนะฮะนี่ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งเนาะนะฮะนี่ช่างกำลังตั้งตั้งระดับ นะครับนี่ก็ถือว่าลื่นในระดับหนึ่งนะนะ เดี๋ยวจะตั้งตั้งหมุนน็อตนิดนึงนะฮะ มาเข้ามาข้างใน ฝั่งโน้นอ่ะดึงดูดิลูกดึงดูดินะครับมีวันนี้มีทีมงานมา โอเคโอเคได้ถือว่าได้แล้วโอเค เดี๋ยวออกข้างนอก มาเอาไป เนี่ยมันก็จะดูดกันแบบนี้ดูครับมันก็จะเป็นแบบ ประตูประตูก็คือช่องเปิดเนี่ยอยากให้มันอยู่ตรงกันกับ ประตูที่จะเข้าบ้านไปทางนั้นนะครับตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะฮะลูกค้าอยากให้มันตรง เราก็จัดให้มันตรงนะครับดูข้างในฉากข้างใน นะ ลองกล้องเดินเข้ามาดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปดูนู่นโอ้โห เรียบร้อยแล้วนะครับ นะแต่ตรงนี้มันจะต้องเก็บเก็บเก็บงานนิดนึงนะฮะเห็นไหมมันก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเก็บงานเอาเนาะนะครับแบบ ใส่ฉากใส่อะไรปิดไปเพราะว่าหน้างานแบบนี้หน้างานแบบเปิดนะครับแบบอ่าโล่งๆแบบนี้มันจะต้องเก็บงานพวกนี้ครับ เดี๋ยวก็จะต้องติดสายฟงสายไฟติดอะไรเนี่ยตรงนี้จะมีช่องว่างไว้แล้วก็จะมีฉากมาเก็บเดี๋ยวยิงซิลิโคน แมทไว้นะครับฝั่งนู้นด้วยเหมือนกันนะฮะแมวนี่เข้าไม่ได้เลยนะครับสุนัขหมาแมวสัตว์เลื้อยคลานต่างๆถ้าเราจะอยู่ในพื้นที่นี้นะนะครับ ก็ อยู่ได้อย่างดีเลยนะครับ ที่สำคัญมันใส นะเผื่อแบบเราแบบ ให้ลูกเล่นอยู่ข้างในตรงนี้นะครับเราทำธุระข้างนอกเราก็ยังเห็นเราก็ยังมองเห็นลูกเรานะครับนะ ขนาดละฮะ สามเมตรสี่สิบประมาณสามเมตรสี่สิบสูงสองเมตรห้าสิบ ก็ถือว่าโอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะ นะครับ ก็เก็บโอ้โหดูเก็บเก็บได้โอ้โหเก็บได้เหลือแค่นี้เองตลับเมตร สามสิบห้าเซน จากนี่ไปถึงหักมุม สามเมตรเก็บเหลืออยู่สามสิบ ประมาณนั้นนะครับ นะอ่ะ สามเมตรเก็บเหลืออยู่สามสิบ ก็แสดงว่าสิบเมตรเก็บสิบเซนนะครับเวลาเก็บเนาะนะครับนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้มันกี่เมตรเนี่ย ร้อยห้าสิบ มันคงจะประมาณสิบห้าเซน ประมาณสิบห้าเซนใช่ไหมเวลาเก็บ คือสิบห้าถ้าสิบห้ามันเฉพาะใบมัน เนี่ยเฉพาะใบข้างในเนี่ยสิบห้าเซนแต่นี้มันรวมเฟรมก็เลยเป็นยี่สิบเซน นะฮะประมาณเมตร สามร้อยก็สามสิบสามสิบห้ารวม ตัวรับมันนะฮะ ทำงานได้เลยทำงานได้เลยไม่เป็นไรทำงานได้เลย ช่างตื่นตื่นตื่นกล้องนะฮะตื่นกล้อง โอเคนะครับ มา เราก็จะทำการ ติดตั้งให้มันเสร็จแบบสมบูรณ์นะครับตอนนี้ช่างก็คร่าวๆได้แล้วว่ามันขยับไปแล้วมันขยับมาแล้วเหลือจุดเชื่อมตรงนี้เหลือเก็บขอบซ้ายเก็บขอบขวาขอบบนก็ได้ขอบล่างก็ดีเก็บทุกขอบเลยนะครับนะลื่นแล้วอ่ะโอเคเรียบร้อยสวยงามนะครับก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะในส่วนของงานฉาก กั้นแอร์หรือว่าฉากกั้น ใสๆแบบนี้นะครับผมนะนี่ลมผ่านไม่ได้เลยนะครับถ้ากั้นเนี่ยนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับที่ มุ้งจีบร้อยล้านนะครับผม add ไลน์หรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนได้เนาะนะครับว่าเราจะติดตรงไหนยังไงเรียกเราไปดูที่หน้างานก่อนได้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการไปดูหน้างานนะครับโอเคนะ โอเคครับสวัสดีครับ